รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เสนอ Halo Indonesia
สวัสดีครับผมนิติพลดุริยศิริกุลนะครับ
และดิฉันปาล์มปัทมาจันทรไพฑูรย์ค่ะ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Halo Indonesia นะครับรายการที่พี่นิและน้องปาล์มนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเรียนรู้ภาษาอินโดนีเซียแบบง่ายๆนะครับพร้อมความสนุกสนานแล้วก็สาระไปในตัวด้วยเนอะใช่วันนี้นะจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เกี่ยวกับศัพท์อะไรครับน้องปาล์ม
ฮัลโหลอินโดนีเซีย วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับการบอกทิศทางค่ะ เผื่อพี่นิไปเที่ยวที่อินโดนีเซียจะได้ไม่หลงทางอย่างไรล่ะคะ
การบอกทิศทางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะน้องปาล์มคือว่าถ้าเกิดเราหลงทางเวลาไปเที่ยวที่ต่างๆเนี่ยเขาตอบเราจะได้เข้าใจถูกใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะพี่นิค่ะ
คือ
จริงค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นวันนี้ปามีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งมาฝากพี่นิและคุณผู้ชมด้วยค่ะ
งั้นดีเลยครับน้องปาล์มคุณผู้ชมจะได้ไปดูพร้อมกับเราด้วยนะครับในช่วงสาระน่ารู้คู่อินโดนีเซียครับ
ช่วงสาระน่ารู้คู่อินโดนีเซีย การผจญภัยพักผ่อนและทิวทัศน์ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามจนแทบหยุดหายใจ รอนักเดินทางทั้งหลายไปสัมผัสหมู่เกาะเขตร้อนแห่งนี้ พร้อมหาดทรายอันเงียบสงบ ป่าลึกเขียวขจี และอนุสรณ์สถานเก่าแก่อันลึกลับอย่างเกาะบูนาเกน ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะสุลาเวสี และเป็นสวรรค์ของนักดำน้ำ เนื่องจากท้องทะเลยังมีความสมบูรณ์ จึงทำให้เกาะแห่งนี้เหมาะแก่การดำน้ำดูสัตว์และปะการังใต้ทะเล เกาะบูนาเกนเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานทางทะเลของบูนาเกน สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติบูนาเกน สามารถนั่งเครื่องบินไปลงที่สนามบินนานาชาติซัมราตูลางี เมืองมานาโด จากสนามบินนานาชาติเดินทางต่อไปที่ท่าเรือมารีนาบลูบันเตอร์ จากท่าเรือไปยังเกาะบูนาเกนใช้เวลาเดินทาง 20 นาที บัตรเข้าอุทยานแห่งชาติบูนาเกนสำหรับคนอินโดนีเซีย ราคา 5,000 รูเปีย และสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ราคา 150,000 รูเปีย ในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ดำน้ำ ดูปะการัง ให้อาหารปลา นักท่องเที่ยวต้องเช่าอุปกรณ์ดำน้ำในราคา 150,000 รูเปียต่อชั่วโมง สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศทะเลอย่างแท้จริง แนะนำให้มาที่เกาะบูนาเกน ที่ขึ้นชื่อว่าเหมาะแก่การดำน้ำมากที่สุดในอินโดนีเซีย
ได้รับสาระความรู้เกี่ยวกับเกาะบูนาเกนไปแล้วนะครับ ตอนนี้พี่นินะครับต้องไปให้ได้สักครั้งในชีวิตนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับต้องไปเรียนดำน้ำก่อน
ใช่ค่ะพี่นี่เป็นที่ที่เหมาะที่จะดำน้ำดูปะการังดูปลาเล็กปลาน้อยมากเลยค่ะ
<laughs> ได้ครับ ช่วงต่อไปนะครับ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอินโดนีเซียเกี่ยวกับการบอกทิศทางกันครับ ในช่วงรู้ศัพท์กับภาษาอินโดนีเซีย
ช่วง รู้ศัพท์กับภาษาอินโดนีเซีย
อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับประโยคกับเรื่องการบอกทิศทางใช่ไหมครับน้องปาล์ม
ใช่ค่ะพี่นี้
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะอ่ะ ไปค่ะ เราไปเรียนรู้คำแรกกันเลยค่ะ ทิศทาง ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า arah arah
Arah
ใช่ค่ะ arah ภาษาไทยแปลว่าทิศทางค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ทิศเหนือ ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า utara utara
Utara
Utara ภาษาไทยแปลว่าทิศเหนือค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ทิศใต้ ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า selatan selatan
Selatan
Selatan ภาษาไทยแปลว่าทิศใต้ค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ทิศตะวันออก ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า timur timur
Timur
ถูกต้องค่ะ เยี่ยมออกเสียงได้เยี่ยมมากค่ะพี่นี้ Timur ภาษาไทยแปลว่า ทิศตะวันออกค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ทิศตะวันตก ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า barat barat
Barat
Barat ภาษาไทยแปลว่าทิศตะวันตกค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ด้านซ้าย ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า kiri kiri
Kiri
Kiri ภาษาไทยแปลว่าด้านซ้ายค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ด้านขวาภาษาอินโดนีเซียพูดว่า kanan kanan
Kanan
Kanan ภาษาไทยแปลว่าด้านขวาค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะคำว่าเลี้ยว เลี้ยว ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า belok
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 Belok ภาษาไทยแปลว่าเลี้ยวค่ะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์คำว่าเลี้ยวซ้าย ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า belok kiri belok kiri
Belok kiri เลี้ยวไปทางซ้าย
ถูกต้องค่ะ Belok kiri ภาษาไทยแปลว่าเลี้ยวซ้ายค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ เลี้ยวขวา ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า belok kanan belok kanan
อ๋อ belok เลี้ยว kanan ขวาเลี้ยวไปทางขวา
ถูกต้องค่ะพี่นี่เก่งมาก
อ๋อ
Belok kanan ภาษาไทยแปลว่าเลี้ยวขวาค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ด้านหน้า ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า di depan di depan
Di depan
Di depan ภาษาไทยแปลว่าด้านหน้านะคะ มีด้านหน้าแล้วเรามีด้านหลังค่ะ ด้านหลังภาษาอินโดนีเซียพูดว่า di belakang
Di belakang
Di belakang
Di belakang ครับ
Di belakang ภาษาไทยแปลว่าด้านหลังค่ะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปกันค่ะคุณผู้ชมตรงกลางภาษาอินโดนีเซียพูดว่า di tengah di tengah
Di tengah
ถูกต้องค่ะพี่นี่ออกเสียงเก่งมากเลยค่ะวันนี้
ประชดปะครับ
ไม่ได้ประชดค่ะเก่งจริงๆค่ะ di tengah ภาษาไทยแปลว่าตรงกลางนะคะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะด้านบนภาษาอินโดนีเซียพูดว่า di atas di atas
Di atas.
Di atas ภาษาไทยแปลว่าด้านบนค่ะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะด้านล่างภาษาอินโดนีเซียพูดว่า di bawah di bawah
Di bawah.
ถูกต้องค่ะ di bawah ภาษาไทยแปลว่าด้านล่างค่ะต่อไปเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะตรงข้ามภาษาอินโดนีเซียพูดว่า seberang seberang
Seberang.
Seberang ภาษาไทยแปลว่าตรงข้ามค่ะเราดูคำศัพท์คำถัดไปกันค่ะ ขึ้นภาษาอินโดนีเซียพูดว่า naik naik
Naik.
Naik ภาษาไทยแปลว่าขึ้นค่ะ ดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะลงภาษาอินโดนีเซียพูดว่า turun turun
Turun.
Turun ภาษาไทยแปลว่าลงค่ะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ตรงไปภาษาอินโดนีเซียพูดว่า terus terus
Terus.
ถูกต้องค่ะ terus ภาษาไทยแปลว่าตรงไปค่ะเราดูคำศัพท์คำถัดไปกันค่ะคุณผู้ชมระหว่างภาษาอินโดนีเซียพูดว่า antara antara
Antara.
Antara ภาษาไทยแปลว่าระหว่างค่ะมาดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะหยุดภาษาอินโดนีเซียพูดว่า henti henti
Henti.
ถูกต้องค่ะ henti ภาษาไทยแปลว่าหยุดนะคะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะผ่านภาษาอินโดนีเซียพูดว่า lewat lewat
Lewat.
ถูกต้องค่ะพี่นี่เยี่ยมมากเลยค่ะวันนี้ภาษาอินโดนีเซียของพี่นี่แบบออกเสียงได้เป๊ะมากเลยค่ะ
ไม่คำมันสั้นครับ
อ๋อเหรอคะ lewat ภาษาไทยแปลว่าผ่านค่ะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะที่ไหนภาษาอินโดนีเซียพูดว่า di mana di mana
Di mana.
Di mana ภาษาไทยแปลว่าที่ไหนค่ะเราดูคำศัพท์คำถัดไปกันนะคะคุณผู้ชมจากไหนภาษาอินโดนีเซียพูดว่า dari mana dari mana
Dari mana.
Dari mana ภาษาไทยแปลว่าจากไหนค่ะไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะวันนี้เป็นคำศัพท์คำสุดท้ายค่ะ
ครับ
ไปไหนภาษาอินโดนีเซียพูดว่า ke mana ke mana
Ke mana.
Ke mana ภาษาไทยแปลว่าไปไหนค่ะ
เรียบร้อยนะครับรู้ทิศทางขึ้นบนลงซ้ายขวาตะวันออกเฉียงใต้รู
ไปหน้าถอยหลังรู้หมดแล้ว
้ ไปหมดเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับตอนนี้นะครับเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับทิศทางต่างๆนะครับก็ เวลาไปเที่ยวจะได้ไม่หลงนะน้องปาล์มช่วยได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้นะครับเราลองเอาคำศัพท์พวกนี้นะครับมาแต่งเป็นรูปประโยคกันบ้างนะครับประโยคแรกจะเป็นประโยคอะไรดีเอ่ย
โอเคค่ะเรามาดูประโยคแรกของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ Matahari terbit dari arah timur Matahari terbit dari arah timur เดี๋ยวพี่นี่ลองพูดตามปาล์มนะคะวันนี้ภาษาอินโดนีเซียของพี่นี่เป๊ะมากค่ะ
ลองมาครับลองมาเลย
โอเคค่ะ Matahari terbit
Matahari terbit
dari arah timur
Dari arah timur
เยี่ยมค่ะ ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันนะคะ Matahari terbit ภาษาไทยแปลว่าพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ Dari ภาษาไทยแปลว่าจากนะคะ Arah ภาษาไทยแปลว่าทิศทางค่ะ Timur ภาษาไทยแปลว่าตะวันออก Matahari terbit dari arah timur พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกค่ะ
อืมนั่นแหละ
เราไปดูประโยคถัดไปกันค่ะคุณผู้ชม Mall ada di belakang pom bensin. Mall ada di belakang pom bensin. พี่นี่ลองพูดตามปาล์มนะ Mall
Mall
ada di belakang
Ada di belakang
pom bensin
pom bensin
ค่ะเรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันนะคะคุณผู้ชม Mall ภาษาไทยแปลว่าห้างสรรพสินค้า ada ภาษาไทยแปลว่ามีนะคะหรือแปลว่าอยู่ di belakang ภาษาไทยแปลว่าด้านหลังนะคะ pom bensin ภาษาไทยแปลว่าปั๊มน้ำมันค่ะเราเอาคำศัพท์เหล่านี้มาต่อกันนะคะ Mall ada di belakang pom bensin นะคะห้างสรรพสินค้าอยู่ด้านหลังของปั๊มน้ำมันนั่นเองค่ะเราไปดูประโยคถัดไปกันค่ะ
อ๋อโอเค ครับ
Maaf tolong bilang jalan pergi ke kamar kecil. Maaf tolong bilang jalan pergi ke kamar kecil. เดี๋ยวพี่นี่ลองพูดตามปาล์มนะคะ
ครับ
Maaf
Maaf
tolong bilang
Tolong bian
bilang
Bilang
ถูกต้องค่ะ Jalan pergi ke
Jalan
pergi ke
Pergi
ke
ke
kamar kecil
Kamar Kecil
Kamar kecil ถูกต้องค่ะ
ครับผมอันยาวนิดนึง
เดี๋ยวเรามาดูความหมายเป็นภาษาไทยของคำศัพท์แต่ละคำกันนะคะ Maaf ภาษาไทยแปลว่าขอโทษ Tolong bilang ภาษาไทยแปลว่าช่วยบอก Jalan ภาษาไทยแปลว่าทาง Pergi ke ภาษาไทยแปลว่าไปยัง Kamar kecil ภาษาไทยแปลว่าห้องน้ำเรานำคำศัพท์เหล่านี้มาเรียงต่อกัน Maaf tolong bilang jalan pergi ke kamar kecil ขอโทษนะคะช่วยบอกทางไปห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะเราไปดูประโยคถัดไปกันค่ะคุณผู้ชม Kamar kecil ada di kiri tangan. Kamar kecil ada di kiri tangan เดี๋ยวพี่นี้ลองพูดตามปาล์มนะคะ Kamar kecil
Kamar kecil
ada di
Ada di
kiri tangan
kiri tangan.
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันนะคะ Kamar kecil ภาษาไทยแปลว่าห้องน้ำ ada ภาษาไทยแปลว่าอยู่ di kiri tangan ภาษาไทยแปลว่าทางซ้ายมือนะคะ Kamar kecil ada di kiri tangan ห้องน้ำอยู่ทางซ้ายมือค่ะเราไปดูประโยคถัดไปกันเลยค่ะ Anda sedang tersesat. Anda sedang tersesat ไหนพี่ลองพูดตามปาล์มสิคะ Anda
Anda
sedang
sedang
tersesat
tersesat.
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันนะคะ Anda ภาษาไทยแปลว่าคุณ sedang ภาษาไทยแปลว่ากำลัง tersesat ภาษาไทยแปลว่าหลงทางค่ะ Anda sedang tersesat คุณกำลังหลงทางค่ะ ถ้ามีคนมาพูดประโยคนี้กับพี่นินั่นหมายถึงพี่นิหลงทางนะจ๊ะพี่นิเป็นนักท่องเที่ยวพี่นิเป็นิ
อ๋อเผื่ อได้ย นคำนี้มาจะได้รู้วิธีหลงทางโอเคโอเค
โอเคค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการใช้ประโยคภาษาอินโดนีเซียเกี่ยวกับการบอกทิศทางนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ
ค่ะ
เวลาเราไปเที่ยวอินโดนีเซียเราจะได้ไม่หลงทางไงน้องปาล์ม
ถูกต้องค่ะพี่นินะคะ และอย่าลืมนะคะว่าภาษาอินโดนีเซียเนี่ยไม่ยาก ถ้าอยากให้คล่องต้องหมั่นฝึกฝนออกเสียงให้ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมพี่นิด้วยนะ
ได้เลยครับน้องปาล์ม <laughs> โอเคครับวันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงพอดีนะครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากเก่งภาษาอินโดนีเซียนะครับหมั่นฝึกฝนอย่างที่น้องปาล์มแนะนำนะครับและอย่าลืมติดตามชมรายการ Halo Indonesia ได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือทางช่อง ETV นั่นเองนะครับผม หากท่านใดพลาดรับชมนะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง www.etvthai.tv ครับผมวันนี้นะครับรายการ Halo Indonesia กับเราสองคนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Halo Indonesia。